เป็นยังไงนี่ดำอีกแล้วดำอีกแล้ว
เออโอ้ยมันก็มีคนขาวอยู่
ขาวดำมันขาว
เออมีขาวกับดำ
ตีมดำขาวใช่ไหม
เออทำไมไว้อะไรให้ใครอ่ะ
วินเทจ อันนี้พี่ถ่ายอยู่นะ One day walk with me เราจะไปกินชาบูกัน
เอาก็ถ่ายชีวิตประจำวัน
ด้วย ไปกินชาบูใกล้ๆบ้าน
ไปด้วย
ไปด้วยมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์เลิกวันนี้เราได้มอเตอร์ไซค์สีเขียว
เฮ้ยมอเตอร์ไซค์เขียว อากาศดีมากเลย
เพราะว่ารถเราน้ำมันหมด เอา ไม่ครบ1 อาทิตย์ไม่เติม เขาก็เลยบอก ให้เราใส่ ให้เรา ขับของเขามา
โอ๊ย
ทำไมหนูไม่ไปด้วยกัน
เอาแล้วทำไมไม่ไปด้วยกันล่ะ โอ้ยแล้วโอ้ยแล้วไปโอ้ยแล้วไปขี่มอเตอร์ไซค์เขาทำไมล่ะ ถึงแล้ว
ฟรี
กุหลาบสวยมากเลยอ่ะ
สวยหุ่นข้าง
โอ้ยอันนี้ยิ่งสวย อยากไปดูใกล้ๆจังเลยอ่ะ
มันเป็นรอบนะพี่นุชถึงเวลาตัดมันก็ต้องตัดแต่งกิ่งมันนะ
เออแต่อันนี้เหมือนจะป่วยอยู่นะ
ไม่มีหลายสีในต้นเดียวค่ะ
เอาจริงเหรอ
ขาวเหลืองเห็นไหมนี่มีอันนี้ด้วยเนี่ย
มาละ เออข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ขี่ซ้าย
อันนี้เป็นโปรตีนนะครับ
เอา กระดูกหมูกับ
ตอนนี้ลองกระดูกหมูดีกว่า
กลมกล่อมนะครับ
ใช่ค่ะ
เอา ที่เอาหม่าล่า
รับเป็นกลมกล่อมหรือลิ้นชาครับ
เอาเนี้ย
กลมกล่อมกล่อม ครับหยิบน้ำจิ้มเครื่องดื่มรอได้เลยนะครับรีวิว
ถ้าหม่าล่าก็ต้องเอาน้ำจิ้มถั่ว ปรุงได้น่ากินเนาะ เขากำลังทำลาบหมูนะทุกคนนะไม่ใช่น้ำจิ้มเออเหมือนลาบหมูมาก
ใส่ถั่ว
ใส่ถั่ว
ใส่ทุกอย่างที่มีใส่น้ำใส่หมู
ไม่เน้นอร่อยหรอ นะ
คนเป็นก็เห็นน้ำจากเขา
เขาใส่ทำไม
เขาใส่น้ำ ผัดเยอะ
เห็นไหมเหมือนลาบหมูแล้ว
เป๊ะ เราเอามากินน้ำจิ้มเลย
เอาอะไรเนี่ย หัวใจเอ้ยไม่ใช่ไส้ไปแล้ว ทำไมไม่มี
มันจะมีเราเข้าไปอยู่ด้วยก็ต่อเมื่อว่ามันเป็นบริษัทเรา
รอคิดตังค์
ขออนุญาตนะคะ
เยื่อเหลือง
เป็นคอนโดแดงหนึ่งคอนโดขาวหนึ่งหม้อคู่หนึ่งนะคะ ครับยอดรวมที่100 บาทถ้วนนะคะ
สแกน ปอบก็กินเยอะอยู่นะ ปอบ เออ ไหนอะ <laughs> หลงรถ วันนี้เอาค่ะ พี่ฟิว
ทางนั้นทำไม
ผิดกฎหมาย
เอาเราไป มือเบิ่งอื่นตัวนี้ไปตะลิโตนตะลิโตน
ไปทางนั้นทำไม เราก็ที่เราก็ประเทศลาว
เจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งอื่นตัวนี้
ว้าย
อะไร
น้องตุย ต้องมีใครเอามาต้มกินแล้ว
มันอาจจะเหี่ยวออกจากถุงแกงก็ได้ อะไรอ่ะ
ใช่ ไอ้เจนนี่บอกว่า น้องอาจจะหล่นออกมาจากถุงแกง มันคือสีขาแดง
ไม่น้องกำลังคืนชีพอยู่
คือพอผายปอดซะสัน พอดี